เอาให้ครบเซตนี้ไปเลยยังมี ถ้วยถ้วยจามถ้วยจานเนี่ยฮะ
ครับ
นะฮะอันนี้ทำขึ้นมาเป็นเฉพาะหรือเปล่าฮะหรือว่า
ก็อันนี้ไม่ได้ทำโดยเฉพาะแต่ว่าเลือกลาย
อือฮึ
ครับให้เป็นลายดอกไม้มงคล
ครับ อือฮึเป็นดอกไม้มงคล
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดอกไม้เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับถ้วยชาของอาจารย์เนี่ย
อืม อันนี้แต่อันนี้เป็นเฉพาะ
ก็เป็นปกติ
อ่าฮะ
ที่ใช้อยู่นะครับก็จะเป็นดอกบัว
ครับ อือฮึ
เพราะว่าดอกบัวเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลสูงสุด
อือฮึ อืมเพราะว่าดอกบัวถ้าเป็นทางพุทธเราก็ใช้บูชาพระ
ครับ
อือฮึอืม
อันนี้ก็จะมีคือต้องทุกอย่างที่เราจะหยิบจะจับเนี่ยต้องมีนัยยะสำคัญ
อือฮึ อืม
เพื่อให้เรา ได้รับตลอดเวลาแล้วถ้าเราทำใจนะเปิดรับ
อือฮึ
เหมือนตัวเราเป็นวิทยุ
ครับ
ถ้าไม่เปิดมันก็รับสถานีที่ส่งคลื่นมาไม่ได้
อืม
เรา จัดทุกอย่างเนี่ยให้มีพลังแล้ว
อือฮึ
แต่ถ้าเราไม่เปิดใจที่จะรับพลังนั้น
อือฮึ
มันก็ไม่ได้
อือฮึ
คือสักแต่ว่ามีแต่ว่าเราไม่ได้รับรู้
อืม
ครับไม่ได้
อืม และการวางผ้ารองจานที่เป็นสีแดงสีทองนี่มีความหมายไหมฮะ
มีครับ
อืม
การรองจานเนี่ยก็เป็นแสดงถึงความที่ มีการพัฒนาขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง นะเหมือนกับว่าอ่ะโอเคมีคลาสขึ้นละ
อือฮึ
ดูมีมาตรฐานขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นเฉยๆจุดที่เขาทำเนี่ยนะครับมันอยู่ที่สี
อือฮึ
เราพยายามใช้สีแดงเป็นหลักเพราะสีแดงเนี่ยเป็นสีของพลัง
อือฮึ
สีของความเป็นมงคล
อือฮึ
ฮะเพราะฉะนั้นเราก็เขาเรียกว่ากินอย่างมีพลังและกินอย่างมีความเป็นมงคล
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะแตกต่างทำให้ คนที่ทำในลักษณะเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกับคนทั่วไปที่ใช้จานแผ่นรองจานหรือไม่ใช้นะหรือใช้ก็ไม่ได้เลือก
อืมมัน
เอาแต่สวยอย่างเดียวตรงนั้นความแข็งแกร่งจะไม่เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
นะเวลามาเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับในชีวิตเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยผิดกัน
อือฮึ
ครับแต่ว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ผืนเนี้ย
ครับ
นะฮะที่เราใช้ชุดนี้เฉพาะชุดนี้นะฮะจริงๆแล้วมันมีให้เลือกเยอะแยะ
อือฮึ อือฮึ
เฉพาะชุดนี้เราใช้สีแดงทอง
อะฮะ
เพราะว่าสีแดงทองนี่เป็นสีที่มีความเป็นมงคลที่สุด
อือฮึ
ครับมีพลังที่สุดในแง่ของ ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จต่างๆ
การใช้สีแดงคู่กับสีทองเนี่ยนะครับ
แดงทอง
อือฮึ
จะเห็นได้ว่า ประตูรั้ว ของคนที่ทำฮวงจุ้ยขั้นสูงก็จะเป็นสีแดงทอง นะป้าย
อืม
นะก็จะเป็นสีแดงทอง
อือฮึ
ป้ายร้านค้าอะไรต่างๆอันนี้เพราะว่ามันเป็น พลังอำนาจที่สูงสุด
อืมเราจะเห็นคนจีนส่วนใหญ่จะใช้สีแดงสีทองเยอะ
ฮะ
อืม